ละตัว MIN นะครับ MIN ออกแบบมาเพื่อทำให้เราได้รับวิตามินที่เพียงพอต่อ1วันรวมทั้งแร่ธาตุที่เพียงพอต่อ1วันมีครบทุกชนิดเลย หลายคนนะครับต้องไปทานวิตามินหลากหลายชนิดของเรามี1ซองต่อวันก็เพียงพอ
ชื่ออ๋อยนะคะธีราลีพรหมสุวรรณค่ะ อดีตก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวขายส่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ประทับใจก็คือตัว MIN ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพ คือนอนกลางคืนเนี่ยเราเปิดแอร์แล้วมือมันจะชานะคะ แต่ว่าทาน MIN ไปประมาณสัก1 เดือนนะคะ อาการเหล่านี้ก็หายไปขอบคุณ MIN ค่ะ
ชื่อชุติมาพรสิทธิพรามค่ะ ชื่อเล่นชื่อชูค่ะ ปัจจุบันทำเป็นผู้จัดการสภาอุตสาหกรรมสุราษฎร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ประทับใจคือ MIN ค่ะ ปกติเป็นคนที่ค่อนข้างระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีค่ะ หลังจากที่ทาน MIN ไปแล้วระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณ MIN ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อทรงพลจิตตั้งบุญญานะครับ อดีตนี้เป็นผู้จัดการเขตบริษัทประกันชีวิตนะครับ ปัจจุบันทำเอเจลเต็มเวลานะครับ ที่ผมประทับใจผลิตภัณฑ์ของเอเจลก็คือตัว MIN และเอ็กโซครับ เนื่องจากว่าผมเป็นภูมิแพ้มาติดต่อกันยาวนานประมาณตั้งแต่เด็กนะครับ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะทำให้เกิด ภูมิแพ้อย่างแรงก็คือจะคัดจมูกแล้วก็จะจามแล้วก็จะ เป็นแดงๆขึ้น บนใบหน้าเนี่ยครับแต่หลังจากที่ได้ทานมิ้นท์แล้วก็เอ็กโซคู่กันนะครับมาประมาณ1 เดือนเนี้ยอาการดังกล่าวไม่ว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนยังไงก็ตามร่างกายก็แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นหวัดอีกเลยครับขอบคุณมิ้นท์และเอ็กโซครับ
ชื่ออาคิรณะสุทธิพงษ์เกษตรนะครับหรือว่าวุฒินะครับผม ตัวที่ผมอยากจะแชร์คือตัว MIN นะครับผมเพราะว่าตอนก่อนเนี่ยผมเป็นคนวัยรุ่นก็คือจะชอบนอนดึก แล้วก็จะมีแผลร้อนในในปากเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ว่าพอได้รู้จักกับตัว MIN ก็ทำให้ ทาน MIN มาประมาณเดือนหนึ่งแผลร้อนในนอนดึกเหมือนเดิมแต่แผลร้อนในหายไปหมดเลยครับตอนนี้ก็เลยประทับใจตัว MIN มากๆขอบคุณ MIN ครับ
ขอบคุณ สวัสดีครับผมดนครับชื่อนพดลมักเจริญรุ่งนะครับปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับค้าส่งผ้านะครับ ก็ ทุกผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยจริงๆแล้วประทับใจทุกตัวแต่วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องของตัว MIN นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ คืออาการของทาลัสซีเมียนี่ก็เกิดจากการที่อ่อนเพลียนะครับแต่คุณหมอนะครับได้แนะนำให้ผมทาน กรดโฟลิกแล้วก็วิตามิน B12 นะครับ ผมทานวิตามิน B12 กับกรดโฟลิกมาตลอดนะครับเป็นหนึ่งระยะเวลาพอสมควรนะครับอาการก็ยังคงปกติแล้วก็ทรงๆนะครับแต่ปัจจุบันผมมารู้จักเอเจลนะครับตัว MIN นะครับผมทานวันละ1ซองนะครับปัจจุบันผมทานมาสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก20กว่าวันเนี่ยอาการที่ อ่อนเพลียหรือแม้แต่ผมแต่หน้ามืดง่ายๆเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เอเจล MIN ครับผม
พัน MIN ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ยอดเยี่ยมและทำให้ พวกเราเนี่ยได้รับความสะดวกอย่างมากเลย เพราะว่าคนที่มีภาวะพร่องวิตามินนะครับ หรือคนที่นะครับมีปัญหาเรื่องโรคเลือดทาลัสซีเมีย ก็จำเป็นที่จะต้องได้วิตามินหรือธาตุนะครับบางอย่างนะครับกรดโฟลิกเนี่ยที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดนะครับใน MIN ของเราเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเราเป็นวิตามินและเกลือแร่ที่อยู่ในซอง1ซองนะครับซึ่ง recommend ว่า1ซองเนี่ยเราสามารถได้รับวิตามินและก็เกลือแร่ที่เพียงพอต่อร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปทานนะครับวิตามินแต่ละชนิดแยกเป็นในแต่ละกลุ่ม ซึ่งยากลำบาก ในการที่เราจะต้องทานให้ครบนะครับทุกชนิดนะครับใน1วันนะครับ